ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
เฮ้
กลับมาที่เดทในเบรกนี้ของเรานะคะกับวันตรุษจีนเนี่ยนะคะต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะเขาเรียกว่ามีโมเดลจำลองก๊อปปี้สามมิติเป็นตัวเราเองเป็นหน้าเราเป็นโมเดลเลยนี่นะคะต้องไปดูเครื่องนี้และไปทำความรู้จักกับเครื่องนี้เป็นปรินเตอร์
ครับ อ่า อ่า เฮ้ย
ทรี ดี
เข้ากับวันนี้มากๆตรุษจีนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวออกเยอะมากกระแสแรงมากครับของที่
ค่ะ
ลูกหลานเนี่ยนะครับเผากงเต็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไปให้แบบบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ตอนนี้เป็น
บรรพบุรุษ
iPad นะครับผมเป็นโทรศัพท์มือถือจริงๆคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ทุกอย่างบ้านรองเท้าแตะรถเงินทอง
คราวนี้ เราปริ้นออกมาเอง
เออ
คุณ คุณอยากจะเผาอะไรไปให้บรรพบุรุษครับ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันหนึ่งอย่างอันนั้นคือที่เราเผาเนี่ยมันเป็นกระดาษถูกป่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับโมเดลเป็นแบบไอ้แข็งๆเลยอะ
เหรอ เฮ้ยไม่ใช่กระดาษเหรอ
no
จริงไหมเนี่ยมาดูกัน
ใช่แล้ว อันนี้เนี่ยนะคะ Stratasys เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นปรินเตอร์ค่ะ
ครับ
เป็นปรินเตอร์สามมิตินะคะ เครื่องแรกของโลกเลยเป็นชิ้นแรกเลยนะคะ นั่นคือ Stratasys Object ไฟว์ฮันเดรด Connect ทรี ทรี ดี นั่นเองนะคะ ก็สามารถจำลองโมเดลสามมิตินะคะที่มีสีสันสวยงาม แล้วก็เลือกใช้วัสดุหลากหลายได้มากขึ้นกว่าเดิมนี่นี่นี่
อันนี้เลย
และที่สำคัญที่สุดนะคะปรินเตอร์สามมิติเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ของบ้านเรานะคะเพราะว่าราคาถูกลงมาแล้วหาซื้อได้ง่าย
เออ
แต่ว่าจะดีกว่านี้ไหมถ้าปรินเตอร์สามมิติรุ่นต่อไปเนี่ยสามารถสร้างแบบโมเดลนี่ให้เป็นสีสันแบบนี้ได้เลย
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
ใช่คือเป็นรองเท้าคือเป็นรองเท้าปริ้นออกมาก็ออกมาเป็นคอมเป็นตัวเป็นชิ้นอย่างนี้
เฮ้ยมันไม่ใช่ลูกกระปิ้นหรือเปล่ามันเรียกว่าแบบจำลองไหม
ใช่ มันเหมือนปริ้นออกมาแล้วมันกลายเป็นแบบจำลองแบบนั้นเลยนะคะ สามารถจำลองได้หลายสีนะคะภายในการพิมพ์แค่ครั้งเดียว วัสดุที่นำมาใช้นะคะยังเลือกได้หลายชนิดด้วย ไม่ว่าจะเป็นแว่นละแว่นตาที่ใช้สำหรับเล่นกีฬา มีทั้งกรอบแว่นเลนส์จากวัสดุต่างๆนะคะพิมพ์แค่ครั้งเดียว
เฮ้ยมีสีให้เลือก
แล้วก็อีกไม่นานนะคะเราคงจะได้เห็นเครื่องปรินเตอร์สามมิติอันนี้นะคะซึ่งจอห์นคอปค่ะรองประธานฝ่ายบริหารนะคะของ Stratasys เนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยว่าหากไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยเครื่องพิมพ์นี้เนี่ยประมาณ สามแสนสามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์
แม่เจ้า สามแสนสามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำได้มันสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะคือมันสามารถ cover ของบางอย่างอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนกับ copy ออกมาแบบเป็นรูปร่างเป็นแบบนั้นแล้วมีเฉดสีให้เลือกได้ขนาดนี้ก็ โอ้โหสุดนะฮะคุณผู้ชมครับอันนั้นเป็นเครื่องปริ้น
ใช่
ทรี ดี ใช่ไหมฮะณตอนนี้ครับอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมนำมาฝากในวันนี้เนี่ย
คืออะไรคะ
เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดคุณคิดดูอะไรนะนะนะลูกคุณชื่ออะไรนะลูกคุณ
ลิชิ
เลชี่
ลิชิ
นะครับคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณพูดกับเลชี่ได้นะครับคุณจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดแบบว่าคุณเข้าใจเขา
อ่ะ โอ้ยดีเลยอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยมนุษย์ครับได้สร้างแล้วก็มีเทคโนโลยีขึ้นมาหนึ่งสิ่งฮะที่ทำให้คุณนั้นเข้าใจภาษาสุนัขครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Nomavoof นั่นเอง Nomavoof เนี่ยนะครับเขาบอกทำให้คุณเนี่ยฮะรู้ถึงความคิดของสุนัข มันสามารถแปลออกมาเป็นภาษามนุษย์ให้เรารู้เรื่องได้ อุปกรณ์นี้ครับก็จะไปจับนะฮะหรือว่าติดอยู่ที่หัวของสุนัขนะครับ แล้วเขาเนี่ยนะฮะพอเราคิดอะไรรู้สึกแบบไหนอย่างเงี้ยครับ เราเนี่ยนะครับก็จะรู้ได้มันจะแปลออกมา อย่างเช่นมันใช้ความถี่ของคลื่นสมองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะตอนนี้มีการวิจัยอยู่นะครับ ตัวโมเดลเนี่ยฮะเปิดขายอยู่ที่
ค่ะ
หกสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ฉะนั้นตอนนี้จะมีการวิจัยต่อแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ แต่ตอนนี้มีแล้วอาจจะแสดงอาการที่เหมือนกับพื้นฐานง่ายๆ โกรธหิว เหนื่อยเบื่อ
เฮ้ยบูมซื้อ
หกสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ มันจะลิงก์กับคอมพิวเตอร์คุณ แล้วคุณสามารถรู้ได้ว่าเจ้าหมาน้อยของคุณนั้นตอนนี้กำลังเป็นอะไรอยู่ ริชชี่ของคุณนะครับ
ไม่แต่จริงๆพอถ้าเราเราเราอยู่กับสุนัขของเรานานๆอะ
ครับ
อย่างบูมเนี้ยบูมรู้เลยว่าลิชชี่ไม่พอใจ
อ่าอ่า
รู้ว่าอันเนี้ยลิชชี่เรียก
อ่า
นึกออกปะ
อ่า
ว่าแบบมันจะมีท่าของมันแบบ
เรารู้ปฏิกิริยาของเขาอาการของเขา
ใช่เราจะรู้ว่าแบบ อย่างแบบบูมยังไม่ขึ้นบ้านสักทีแต่ลิชชี่ง่วงนอนแล้วอย่างเงี้ยขึ้นไปตรงบันไดแล้วก็หันมองหน้ามาแล้วก็
อ่า อ่า เมื่อไหร่แกจะนอนนะ
เออจะแบบฟุดซ้ายฟุดขวาแล้วก็แบบมองหน้าอยู่งั้นอะฟุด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 แบบเรียก
อันนี้เป็นอาการที่เราอยู่ในประจำทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
เราลองนึกภาพดูดิ
เออ
ถ้าเกิดหลังจากนั้นคุณมองจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ลิชชี่นั่งมองหน้าอยู่อะแล้วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแม่พาหนูไปนอนหน่อย
เอ้ยเจ๋ง
นึกออกปะ
เออ
หิวข้าวแล้วแม่ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะกับอีกหนึ่งการพัฒนาทำให้เราเข้าใจสัตว์รักสัตว์ที่เราเลี้ยงได้นะคะมาที่เรื่องต่อไปดีกว่านะคะเป็นร้านกาแฟแนวใหม่ค่ะที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะซึ่งที่นี่นะคะคิดว่าเป็นการคิดค่าบริการจากเวลาที่ลูกค้าอยู่ในร้านแทนแทนที่จะคิดเครื่องดื่ม
เฟี้ยวตาย หกสิบห้าเหรียญ อืม
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อกาแฟหนึ่งแก้วใช่ไหมใน Starbucks หรือว่าในแบบหลายๆร้านอ่ะพอเวลาเราไปปุ๊บเนี่ยเราซื้อหนึ่งแก้วเรานั่งสักประมาณห้าชั่วโมงแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะคะเขาคิดราคานะคะจากการระยะเวลาเนี่ยที่คุณนั่งอยู่ในร้าน
อืม อ่า ฮะ หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณนั่งนานเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายตังค่ากาแฟนะแบบแพงเท่านั้นเงี้ยหรอ
ใช่แล้วนะคะชื่อร้านว่า Ziferblat นั่นเองนะคะอยู่ในย่านชอร์ดิชนะคะของกรุงลอนดอนค่ะซึ่งลูกค้าเข้ามาจะได้รับนาฬิกานะคะคนละเรือนแล้วก็ต้องจ่ายค่าบริการตามเวลาที่อยู่ในร้านนะคะอัตราค่ะสามเพนส์ต่อนาที
แม่เจ้า โอ้โหเฮ้ยเขาไม่แพงอ่ะเพราะว่ายังไม่สามเพนนี่คือกี่เพนเท่ากับหนึ่งปอนด์
สิบ
สิบเพนเท่ากับหนึ่งปอนด์
อืม
โอ้โหก็ก็หนึ่งปอนด์ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบบาท
เออ
ได้ไหม
ประมาณห้าสิบไปห้าสิบกว่าห้าสิบห้า
ตีห้าสิบแล้วกันนะ
เออไม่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 เกิน
เกินใช่ไหม
เกินเกินไปละเกินไปเยอะแล้ว
กลมๆได้ไหมอ่ะ
<laughs> เกินไปเยอะเกินไม่ทันละอ่ะหกสิบแล้วกันอ่ะ
กลมๆอ่ะหกสิบอ่ะ
เผื่อเผื่อพอหกสิบ
สามเพน ก็ได้อยู่นะ ก็นำไปประมาณสัก
แต่ว่าสามเพนเนี่ยคือหนึ่งนาทีนะ
ห
สามนาทีก็เก้าเซนเก้าเพนแล้วนะ
ู สามนาทีเก้าเพน
สามนาทีห้าสิบบาท
ห้าสามนาทีห้าสิบบาท
สามนาทีหกสิบบาทคิดดูดิก็ถือว่าแพงมากเลยนะคะซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยไม่ใช่ร้านแรกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วร้านนี้เนี่ยนะเปิดในที่รัสเซียตั้งแต่ปี
กรีดกรีดกรีด
สองพันสิบเอ็ด แล้วนะคะแล้วก็ได้รับความนิยมแบบเยอะแยะมากมายเพราะว่าเหมือนกับเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญอะจะมานั่งนานๆก็ทำให้เราขายกาแฟได้แบบน้อยถูกป่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเขาเปิดมาแปดสาขาแล้วแล้วเปิดแห่งนะคะมีทั้งที่ยูเครนด้วยต่างหากนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยพอเวลาไปทานกาแฟแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแนวคิดนี้มันดี
อืม โอ้ บรรยากาศร้านต้อง
เนอะปะ
work นะ
ใช่เพราะว่าใครที่อยากจะนั่งอยู่ในร้านไหนนานๆหรือว่าสามเพนต่อนาทีเนี่ยคุณคิดดูดิ
ชั่วโมงอะ
โอ้แพงมากอะ
ชั่วโมงอะชั่วโมงหกสิบหกสิบคูณสามอะไรหกสามสิบแปด
เออแพงมากอะ
ร้อยแปดสิบเพนหารหูสิบกว่าปอนด์อ่ะ
แพงมากอะสิบ
แพงนะสิบกว่าปอนด์หกร้อยอ่ะ
สิบปอนด์เกือบพันอะ เออ
หูแต่ถ้าเกิดแบบจริงๆมันเลยอยู่แล้วประมาณพันหนึ่งอ่ะ
เออชั่วโมงไม่ไม่ไหวอะบุมยอมไปนวดเนี่ยร้านตรงข้ามดีกว่า
ครับสองร้อยยี่สิบ
เออเออสองร้อยห้าสิบชั่วโมงครึ่งจ้ะมาหมาดๆเลย
เขาติดนะว่าว่าจริงๆใกล้สตูเราเนี่ยคือถ้าเกิดเดินออกจากซอยก็ไม่ได้ใกล้นะแต่นางพยายามนะครับนะฮะพยายามที่จะไปร่วมตรงนั้นอ่ะนั้นร้านกาแฟใช่ไหมแต่คราวนี้ครับคุณผู้ชมฮะฟุตบอลโลกครับฟุตบอลโลกครับแน่นอนฮะเครื่องดื่มเขาเรียกว่าเป็นน้ำดื่มอัดลมดีกว่าต้องขออนุญาตพูดแบรนด์แล้วกัน
เออ นะ ซ่าจะแบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเอาเหรอ
นั่นมันเพลงนะฮะ <laughs> โค้กครับเขาบอกว่าเอาเอ่อเขาเรียกว่าทำ packaging ออกมาเอาใจสำหรับคนที่แบบว่าเป็นคอบอลในช่วงของเทศกาลเนี่ยนะครับฟุตบอลโลก
ค่ะ
สองพันสิบสี่ ที่บราซิลนั่นเองออกคอลเลคชันใหม่เป็นขวดเล็กๆแบบนี้ออกมา
อืม
นี่ไซส์เนี่ยนะฮะขนาดเล็กครับแล้วก็เป็นพวงกุญแจเนี่ยนะครับไซส์นี้เลยทีเดียวคือดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับขวดเนี่ยเป็นลายธงชาติของประเทศต่างๆที่ได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยทั้งหมด สิบห้า ประเทศไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา ญี่ปุ่น เม็กซิโก อเมริกา อังกฤษ เยอรมัน สเปน ฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ อิตาลีแอฟริกาใต้ เกาหลีใต้ครับ โดยรวมประเทศนะฮะ เจ้าภาพในอนาคตอีก สาม ประเทศนั่นคือบราซิล รัสเซีย แล้วก็กาตาร์ด้วยนะฮะ ซึ่ง สี่ ปีมีครั้งแน่นอนก็คูณไป สี่ สามสิบสอง กาตาร์ก็อีกประมาณ <laughs> อีกประมาณ แปด ปีข้างหน้านะ
เออ
กว่าจะได้เห็นว่ากาตาร์เป็นเจ้าภาพนะครับ ที่จริงแล้วนะฮะ เจ้าขวดนี้นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีน้ำอะไรอยู่ข้างในหรอกครับ เป็นแค่เหมือนกับของนะฮะที่เป็น souvenir ไว้สะสมเฉยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาบอกว่าคือมีระบบเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะฮะ Facebook iPhone แล้วก็ Android ด้วยแจ๋วเลยทีเดียว ตอนนี้คุณสามารถนะฮะสร้างแบบ
ใช่ character ของตัวเอง
โค้กเนี่ยนะฮะเป็นแบบของตัวเองได้
เออ
แล้วก็เขาเรียกว่าส่งข้อความครับเพื่อส่งเจ้าขวดนี้นะฮะไปให้คนอื่นได้ด้วยเหมือนกันเขาบอกอย่างนี้
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ ใครที่อยากได้ต้องไปซื้อที่บราซิลเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมก็มีขายแล้วจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเท่านั้นนะคะ ก็ลองดูแล้วกันเป็นโค้กแบบว่าไซส์มินิแล้วก็ใครที่แบบว่าเป็นแฟนโค้กอยู่แล้วแล้วหรือว่าใครที่เป็นแฟนนักสะสมเกี่ยวกับฟุตบอลอ่ะ
อืม
บัวเขาก็คงสะสมแล้วก็เลือกซื้อนะ เพราะว่ามันแบบนึกออกป่ะมันเจ๋งอะมันเหมือนกับมาเป็นช่วงๆเฉยๆ
ก่อนหน้านี้เนี่ยยุค แปดสิบ ครับโค้กเคยทำมามาแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบเดียวแบบเดียวเลยแต่ว่าเป็นขวดเล็กอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเดียวกันเป็นรูปของขวดโค้กอะตอนแปดสิบ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจลองกลับมาทำใหม่แต่ครั้นี้มีลายธงชาติแล้วถ้าเกิดคุณดีไซน์เองอยากจะดีไซน์เองคุณก็ต้องไปคลิกแล้วก็ไปดูแล้วกันแล้วก็สามารถส่งให้เพื่อน Facebook ได้
ใช่แล้วนะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันเบรกหน้าดีกว่าค่ะเบรกหน้านะคะเราจะมาร่วมเดินทางกันค่ะกับการผจญภัยที่โอ้โหต้องขอบอกเลยใครที่เป็นขาลุยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเราจะไปที่ไหนกันบ้างประเทศใดบ้างนะคะติดตามให้ดีค่ะตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา